วางช่วยทีช่วย
เรามาเซเว่นเลย
อ่า
ไม่พี่แมนต้องมีดิถือแล้วก็ชี้ดิว่าคือบุคคลในภาพนี้
คาดว่าจะได้ตัวไหม
ก็กำลังให้เขาติดตามอยู่
ครับ ที่ได้อะไรไปบ้าง
ก็ได้ ไอโฟน5ตัวนึงประมาณ20,000แล้วก็ไอ โทรศัพท์แบล็คเบอร์รี่เครื่องหนึ่งก็ประมาณ10,000
รวมเป็นสักประมาณ30,000 กว่าบาทครับ คนร้ายนี่เคยก่อเหตุมาแล้วไหม
เคยก่อมาประมาณสัก2 ปีได้ ลักตู้จากของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลแสดงว่าเข้าออกในโรงพยาบาลบ่อย
บ่อย
ห้องที่เกิดเหตุอยู่ห้องอะไรครับ
เป็นห้องที่4เป็นตึก2ห้องที่ตึก2ตึกที่นาลีนะ
ครับ เกิดเหตุเวลาประมาณกี่โมงครับ
เวลาเกิดเหตุที่ลงจากออกจากที่เกิดเหตุก็ประมาณสัก ตี 3:38 นาที
ครับครับ
ของไอ้สายสืบเขาจะมีของเก่าชัดกว่านี้
ตำรวจตีแมนตีมาแล้ว หน้าที่พนักงานสอบสวน ให้รับแจ้งจาก